Where you at? Let's go! Hey! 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 Let's go! Yeah!
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้มาพบกับนาย guardian นะกับการ เล่นเกมอินดี้สั้นๆง่ายๆนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Craft Fighter เห็นหน้าก็คงจะคุ้นหูคุ้นตากันดีกับ เกมต้นตำรับก็คือ Minecraft นั่นเองนะกับเกมนี้จะเป็นเกม Craft Fighter ที่เป็นตัวละคร Minecraft มาสู้กันนะฮะแต่สู้กันยังไงครับก็ไปดูกดที่อะไรวะเชียดังสัตว์ จะมี multiplayer แต่ว่า multiplayer นี่รู้สึกว่าจะเล่นคีย์บอร์ดเดียวกันนะ นี่ฮะ คีย์บอร์ดเดียวกัน <laughs> ไม่ใช่มีหมูเลย คือเล่นคีย์บอร์ดเดียวกันก็คือเพื่อนๆที่อยากจะ cast อะไรเงี้ยนะก็ไปต่อคีย์บอร์ดเล่นกันเองแล้วกันนะครับหรือไม่ก็โจคีย์บอร์ดเดียวกันไปเลยแล้วกันแล้วไอ้เคียออกไงวะเนี่ยอ๋อโอเค นะครับสำหรับ help มีอะไรบ้างก็จะบอกการวิธีการกดท่านะก็คือกดแค่ไปคีย์บอร์ดโอเค รู้สึก IP 1เนี่ย Z Q S D เนี่ยมันผิดนะ มันเป็น WASD คือ WASD ปกติเหมือนเล่นเคาน์เตอร์เกมพวกเกมยิงปืนทั่วไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นกด H โจมตี J box แค่นี้ครับปุ่มมันมีอยู่แค่นี้ นะฮะ แล้วก็กระโดดกลางอากาศนะครับ กด H ก็เตะขึ้นมากดลงก็เสยขึ้นนะครับ แล้วก็กดไอ้เครื่องหมาย question mark 2 อันนี้ผมไปทดสอบมาแล้วนะมันเป็นท่าไม้ตายนะ เมื่อเกจพลัง เกินครึ่งนะสามารถกดได้คือวิธีการกดก็คือกดควงเหมือน Street Fighter นะ กดควงอาวุเคนนะครับ ลงเฉียงซ้ายไปทิศทางตัวละครนะแล้วก็กดต่อยนั่นเองแค่นั้นครับง่ายๆครับสั้นๆไม่มีอะไรยากมากมายนะฮะ ไปลอง test กัน เจ้าตัวอะไรดี ชื่อตัวมันชื่ออะไรบ้างวะ <laughs> ไอ้ที่นี่ creeper รู้อันนี้ creeper ซอมบี้ skeleton อะไรวะ อันนี้อะไรอะลูกครึ่งเหรอ กูเอาหมู <laughs> หมู เฮียหมูเขียว ไอ้เฮีย มันไม่ได้เป็นเกม arcade นะคือแบบเรื่องตัวละครมาสู้กันผมจะสู้ creeper แล้วกัน creeper ไม่มีสามสีด้วย creeper สีแดง Peaceful medium hard hardcore โอ้โห คือจากที่ลองเล่นแล้วเนี่ย hardcore แม่งโคตรยากอะยากแบบถึงทำเกมมางี้นะมึงไม่ต้องทำเดือนะครับไปลอง hard ธรรมดาพอ ไปดีครับ ด่านอะไรดี เอาเป็น ใน dungeon เย้ พี่เขียวด้วยไง Creeper โอเค
Round one, ready, fight!
ไอสัตว์กูเงาอัดมัดหมูมัดหมูมัดหมูเอ้ยเชี่ย เอาหมูกันแค่ เฮ้ยหมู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  เฮ้ยชิบหายเอ้ยอุ้ย ป้องกัน หมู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 อัพ เออจ้าโอ้ ไอ้เหี้ยกลายเป็นเนื้อเลย
Round two.
สัตว์ทำไมหมูกู
Ready, fight!
ไม่แพ้กูต้องไม่หมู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  โอ้โหเย็ดแค่ เออเออเออ จะบูกัน เอาบูกัน เหี้ยหมดแล้ว มัดหมูมัดหมู ชาบูหมู
Last round. Ready, fight!
เฮ้ยมัดหมูเฮ้ยเชี่ยหมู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  มัดหมู ชิบหายละ บูกัน เอาบูกัน เจอเอ้ยเชี่ยเชี่ยมัดหมู เป็นไงครับ
Player one wins.
กูเทพนะครับ โถ พี่หมูเขียวไงลองอีกสักตัวแล้วกัน เอาตัวอะไรดี ซอมบี้ creeper villager อันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านนะอันนี้เป็นตัวเหี้ยอะไรวะ ลองซอมบี้ซอมบี้ เยสเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเอาเป็นชุดขาวนะครับ ทีนี้ผมจะไป สู้กับ skeleton ดูอ่ะ skeleton ดำด้วยอย่างเงี้ยนะมันไม่มีอะไรวะมันตัวอะไรนะไอ้ดำๆอะ อะไรนะ enderman ไม่มี enderman ให้เล่นนะ ปะลองเชอะๆดู ทะเลทรายมั้งนี่เหรอ Zombie versus skeleton เย้
Round one. Ready, fight!
กูโดนก่อนมันมัวมับมับมับอุ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้ย ยับยัดเค มึงเป็น skele มึงเป็นซอมบี้หรือมึงนักดาบ เฮ้ย ยับแยกกัน อัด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  วู้ มา
Round two. Ready, fight!
เฮ้ยป้องกัน มึดเอ้ยเอ้ยโอ้ยเชี่ยมึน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 ไม่ไม่ มัดฮุกสกับ เอ้ยอุ้ยมึนมึนมึนเฮ้ยจะเฮ้ยอัดอัดอุ้ย เอ้ย ยะ เอ้ยเอ้ยป้องกัน อัดอัดอัดเอ้ยเฮียเฮีย เฮ้ย
Player one wins.
สุดยอดนะครับ แล้วก็เป็นเกมเล่นขำๆ บ้าๆบอเฮฮาปาจิงโกะไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมก็จะลง link เลยนะ link download ไว้ที่ใต้ description นะครับ description ก็คือรายละเอียดข้อมูลนะหัดกดคลิกกันบ้างนะจ๊ะหัดกดคลิกดูกันบ้างนะแล้วก็ขอให้ไป บ้าๆบอให้สนุกแล้วกันนะครับเกมไม่มีแค่นี้จริงๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับบ๊ายบายฝันดีฝันดีติสวัสดิ์แบะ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 